สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการเคลื่อนที่อย่างคล่องแคล่วว่องไว โดยกีฬาที่เราจะมานะคะ เป็นกีฬาแบดมินตัน เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
โดยความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ คือความสามารถของร่างกายที่จะบังคับ ควบคุมในการเปลี่ยนแปลงทิศทางของการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำค่ะ
ก่อนเล่นกีฬาทุกชนิดนะคะ ต้องมีการวอร์มร่างกาย เพื่อเตรียมความพร้อมในการเล่นกีฬาค่ะ
หมุนไหล่ไปข้างหน้าห้าครั้ง หมุนไหล่ไปข้างหลังห้าครั้ง หมุนเอวห้าครั้ง
วิธีการเล่นกีฬาแบดมินตันนะคะ เราจะเริ่มจากการเลือกให้ผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นผู้เล่นที่เสิร์ฟก่อนค่ะ โดยการยืนของทั้งสองฝ่ายนะคะ จะต้องยืนฝั่งขวาของเน็ตนะคะ โดยผู้เล่นที่เสิร์ฟก่อนนะคะ จะต้องเสิร์ฟไปยังแดนที่มีผู้เล่นยืนอยู่นะคะ หากเสิร์ฟไปยังแดนที่ไม่มีผู้เล่นยืนอยู่ จะทำให้ผู้เล่นที่เสิร์ฟก่อนนั้นเสียคะแนนในทันทีค่ะ หลังจากที่ผู้เล่นเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟไปแล้วนะคะ จะต้องตีโต้กันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำคะแนนได้นะคะ หากทำคะแนนได้แล้ว เราจะต้องเปลี่ยนด้านยืนนะคะ เนื่องจากว่าหากทำคะแนนได้แล้วจะได้เป็นหนึ่งคะแนนในฝ่ายหนึ่งนะคะ ทำให้เป็นเลขคี่ค่ะ เราจึงต้องเปลี่ยนแดนในการยืน หลังจากนั้นเราก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะมีผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ชนะคือได้คะแนน ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะคะ จะทำให้ผู้เล่นฝ่ายนั้นชนะไปเลยค่ะ และได้ไปแข่งต่อในเกมถัดไปค่ะ โดยคุณค่าของกีฬาแบดมินตันนะคะ หนึ่ง เสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย สอง เพิ่มมวลกระดูกในร่างกาย สาม ฝึกไหวพริบและการตัดสินใจ สี่ ปรับปรุงสุขภาพจิตและลดความเครียด ห้า สร้างนิสัยรักการออกกำลังกาย